สุดยอดบริษัทไทย ติดอันดับบริษัทมหาชนที่ใหญ่ที่สุดในโลก เยอะที่สุดในอาเซียน จะมีบริษัทไหนกันบ้าง แล้วเราเจ๋งแค่ไหนเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้าน ไปติดตามกันใน Thai Future Insight กันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องของเรา วันนี้มีเรื่องที่อยากจะชวนเมาส์มอยแบบภูมิใจสุดๆ นั่นก็คือเรื่องของ Forbes Global 2000 List ประจำปี 2025 ที่เขาจัดอันดับ 2,000 บริษัทมหาชนที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วทุกคนรู้ไหมคะ ว่ามีเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากๆ เพราะปีนี้ประเทศไทยของเรามีบริษัทติดอันดับมากถึง 16 บริษัท โอ้โห ฟังแล้วมันรู้สึกฮึกเหิมเลยใช่ไหมคะ เพราะ list นี้ไม่ได้จัดกันง่ายๆเลยค่ะ เขาพิจารณาจาก 4 เกณฑ์หลักๆ คือ ยอดขาย กำไร สินทรัพย์ และมูลค่าตลาด แล้วบริษัทไทยของเราก็สามารถเข้าไปยืนในเวทีระดับโลกได้ถึง 16 บริษัท ซึ่งเป็นตัวเลขที่เยอะที่สุดในภูมิภาคอาเซียนเลยค่ะ บริษัทไทยทั้ง 16 แห่ง ที่เราต้องภูมิใจ อยากให้ทุกคนมาดูกันชัดๆ เลยค่ะ ว่า 16 บริษัทที่ว่านี้มีอะไรบ้าง แล้วแต่ละบริษัทมีอันดับและความยิ่งใหญ่แค่ไหน อันดับที่ 284 บริษัทปตท เป็นหัวหอกของเราเลยค่ะ ด้วยยอดขาย 8.7 หมื่นล้านดอลลาร์ กำไร 2.5 หมื่นล้านดอลลาร์ และสินทรัพย์กว่า 1 แสนล้านดอลลาร์ มูลค่าตลาดอยู่ที่ 2.5 หมื่นล้านดอลลาร์ เป็นตัวแทนของธุรกิจพลังงานที่แข็งแกร่งมากๆค่ะ อันดับที่ 776 ธนาคารกสิกรไทย อันดับที่ 846 บริษัท CP All อันดับที่ 900 ธนาคารไทยพาณิชย์ อันดับที่ 932 ธนาคารกรุงเทพ อันดับที่ 1032 ธนาคารกรุงไทย อันดับที่ 1291 บริษัท Advanced Info Service อันดับที่ 1296 บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์ อันดับที่ 1430 บริษัทไทยเบเวอเรจ อันดับที่ 1535 บริษัทสยามซีเมนต์ อันดับที่ 1565 ธนาคาร TMB ธนชาต อันดับที่ 1613 บริษัท PTT Global Chemical อันดับที่ 1843 บริษัท AOT ท่าอากาศยานไทย อันดับที่ 1872 บริษัทอินโดรามาเวนเจอร์ อันดับที่ 1874 บริษัท CP Extra อันดับที่ 1923 บริษัทบางจาก ทุกคนลองดูนะคะ ตั้งแต่ธุรกิจพลังงาน การเงิน วัสดุก่อสร้าง โทรคมนาคม เคมีภัณฑ์ ไปจนถึงอาหารและเครื่องดื่ม เรียกว่าหลากหลายสุดๆ เลยค่ะ และนี่ก็คือสิ่งที่ทำให้เศรษฐกิจไทยเรามีความมั่นคง และกระจายความเสี่ยงได้ดีมากๆ เลยค่ะ เทียบกับเพื่อนบ้านในอาเซียน เราเจ๋งแค่ไหน พร้อมเจาะลึกกันค่ะ ตอนนี้เรามาดูกันบ้างว่าเพื่อนบ้านของเราในอาเซียนเป็นยังไงเมื่อเทียบกับประเทศไทยนะคะ อินโดนีเซียมีบริษัทติดอันดับ 12 บริษัท โดยมีบริษัทที่อันดับสูงสุดคือ PT Bank Rakyat อินโดนีเซีย หรือ BRI ซึ่งติดอันดับที่ 359 ของโลกค่ะ เป็นอีกหนึ่งธนาคารที่ทรงอิทธิพลมาก ๆ และเติบโตเร็วสุด ๆ ค่ะ สิงคโปร์มีบริษัทติดอันดับ 11 บริษัท ซึ่งบริษัทที่อันดับสูงสุดคือ DBS Group Holdings ที่ติดอันดับ 113 ของโลกค่ะ สูงกว่าบริษัทไทยของเราเสียอีก ซึ่งสะท้อนความแข็งแกร่งของภาคการเงินของสิงคโปร์ที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลค่ะ มาเลเซียมีบริษัทติดอันดับ 9 บริษัท โดยบริษัทที่อันดับสูงสุดคือ Maybank ซึ่งติดอันดับที่ 576 ของโลกค่ะ เวียดนามมีบริษัทติดอันดับ 8 บริษัท โดยบริษัทที่อันดับสูงสุดคือ Joint Stock Commercial Bank for Foreign Trade of Vietnam หรือที่รู้จักกันในชื่อ Vietcombank ซึ่งเป็นธนาคารแห่งรัฐติดอันดับที่ 922 ของโลกค่ะ ฟิลิปปินส์มีบริษัทติดอันดับ 7 บริษัท โดยมีบริษัทที่อันดับสูงสุดคือ SM Cement ที่ติดอันดับที่ 841 ของโลกค่ะ สำหรับประเทศอื่น ๆ อย่างบรูไน กัมพูชา ลาว และเมียนมา ปีนี้ยังไม่มีบริษัทที่ติดอันดับใน Forbes Global 2000 นะคะ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีศักยภาพค่ะ เพียงแต่เกณฑ์การจัดอันดับของ Forbes นั้นค่อนข้างเข้มข้น แต่เราก็เชื่อมั่นว่าในอนาคตอันใกล้นี้ เราอาจจะได้เห็นชื่อบริษัทจากประเทศเหล่านี้ ติดอันดับโลกบ้างแน่นอนค่ะ ความสำเร็จที่ทำให้เราภูมิใจ และต้องก้าวต่อไป จากข้อมูลทั้งหมดที่เล่ามา เราจะเห็นภาพชัดเจนเลยนะคะ ว่าประเทศไทยของเราเป็นผู้นำในอาเซียน ด้วยจำนวนบริษัทที่ติดอันดับมากที่สุด และที่สำคัญไปกว่านั้น คือความหลากหลายของอุตสาหกรรมที่ติดอันดับค่ะ ตั้งแต่ธุรกิจดั้งเดิม ไปจนถึงธุรกิจยุคใหม่ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่น และความสามารถในการปรับตัวของบริษัทไทย ความสำเร็จนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของบริษัทเหล่านั้นค่ะ แต่มันคือความสำเร็จของประเทศ และเป็นความภูมิใจของคนไทยทุกคน เพราะทุกบริษัทที่เติบโตได้ขนาดนี้ ย่อมช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และสร้างงานให้กับพวกเราทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หวังว่าข้อมูลที่นำมาฝากจะทำให้ทุกคนรู้สึกภูมิใจในประเทศไทยเหมือนกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย